สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเหรียญหลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านไสหลวง นะครับรวน รุ่นรวยสมปรารถนานะครับ ก็เป็นเหรียญที่สร้างออกมาได้สวยงามมากนะครับ มีความหมายมากมายอยู่ในเหรียญนะครับ อย่างเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินลงยาเขียวนะครับมังกรแดง จำนวนการจัดสร้างก็ห้าสิบเก้าเหรียญ นะครับทำไมทุกคนถึงต้องมีเหรียญนี้นะครับ มีความหมายดีๆที่สอนอยู่นะครับ มหาอุด มหาโภคทรัพย์ คือความแคล้วคลาดปลอดภัยและร่ำรวยสมปรารถนานะครับ เหรียญมังกรขู่พุทธศิลป์ คมชัดทุกมุมมอง สวยจริงสามร้อยหกสิบองศา นาเรียนที่สะดุดตา มีมังกรสายขว้านะครับ อำนาจวาสนาและบารมี ซ่องกิเลนครับดาบด้านหลังนะครับ คุ้มครองคุ้มภัย ซ้ำรูปหลวงปู่แผ้วด้วยรักและศรัทธา ความเมตตา ด้านหลังเหรียญที่มาร์กด้วยคาถา กับหนึ่งยันนอโมหนึ่ง ในยันนอโมหยิบเก้า ดีทุกอย่าง รอดปลอดภัย มหานิยม โชคลาภ ซ่องอักขระยันนอโม แกะพิมพ์ลายมือหลวงปู่แผ้ว เหรียญนี้สร้างเพื่อห้ารายได้สร้างศาลาเป็นวาระที่ดีมากๆโอกาสแบบนี้ ไม่เคยมีมาก่อนแน่ๆร่วมกับความสวยแบบพุทธศิลป์ที่ลงตัว ความชัดเจนในการจัดสร้าง และในวาระที่ห้าไม่ได้แล้ว คงจะมีอะไรที่ครบแบบนี้แล้วจริงๆ เหรียญสวยวาระดีคาถาครบจบในเหรียญเดียว หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญรุ่นรวยสมปรารถนา วัตถุมงคลที่กำลังถูกจับตามองจากเซียนพระทั้งในและต่างประเทศ เหรียญมังกรขู่รวยสมปรารถนา พระเกจิชื่อดังเมืองพัทลุง หลวงปู่แผ้ว ผลปัญโญ ผู้สืบสาน สุดยอดวิชาตักกศิลามหาเวทเข้าอเหรียญมังกรขู่รุ่นนี้ มีตัวมังกรแกะได้สวยคม ซึ่งมังกรเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลที่ดีที่สุด เป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จสำคัญของศาสตร์ของฮวงจุ้ย และตำนานพื้นบ้านของจีน มังกรขู่เป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอำนาจ สายงานการบังคับบัญชามังกรจะทรงอำนาจที่สุด เมื่อมาร่วมกันเป็นขู่ตามตำราจีนโบราณ มังกรขู่จะนำโชคอันมหาศาลเข้าบ้าน มังกรถือเป็นสัตว์สำคัญที่สุดของชาวจีน และเป็นสัตว์เทพที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถเหาะเหินเดินอากาศและแหวกน้ำดำดินได้ มังกรจึงเหมาะมากสำหรับการส่งเสริมธุรกิจการค้าให้รุ่งเรือง โดยเฉพาะสำนักงานหรือร้านค้าช่วยเรียกโชคลาภ ให้มากขึ้น นอกจากนี้มังกรยังสามารถใช้เป็นสัญลักษณ์นำโชคที่ดีต่อธุรกิจ หากนำมังกรขู่แขวนติดตัวหรือแขวนรูปไว้ที่บ้าน จะบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่อำนาจบารมี พลานามัยที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นยังไง มังกรเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่ง ความตั้งใจ ความสำคัญ ความกล้าหาญ ความอดทน ชาวจีนจึงถือว่ามังกรคือจิตวิญญาณของการเปลี่ยนแปลง และฟื้นฟูให้ดีขึ้น สุดยอดพุทธศิลป์เสมือนจริงเหรียญมีชีวิต ชื่อดีนามว่าเหรียญมังกรขู่รุ่นแรกรวยสมปรารถนานะครับ ก็พี่ๆน้องๆลองหาดูนะครับหาไว้กรอบครองกันดู เพื่อสร้าง มงคลให้กับตนเอง และจะได้รู้ว่าพอฐานฐานศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ มีความสวยงาม เข้มขลัง จำนวนสร้างห้าสิบเก้าเหรียญนะครับ พอลองหากันดูนะครับ มาใช้มาบูชา เพื่อ เป็นเสริมนะครับ เป็นการเสริมโชคลาภเสริมบารมีให้กับตัวเราเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ